สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบ เป็นวันเสาร์กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะทุกคน เราอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บนสันเขื่อน กันตลิ่งพังเนาะ แล้วก็ป้องกันน้ำท่วมด้วย แล้วเป็นพื้นที่วิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานได้ด้วย ถัดลงไปก็เป็น ถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยา ดั้งเดิม เป็นเส้นดั้งเดิมทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะทุกคน เป็นวันแรก ของงาน ตามรอยเสด็จประภาสต้นของ เสด็จปู่รอห้านะทุกคนนะ งานก็จะมีไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะทุกคน ทุกคืน เวลาประมาณ สองทุ่ม ก็จะมีศิลปิน ดังๆมาแสดงในเวทีกลางนะทุกคน แต่ก่อนถึงช่วงเวลาที่ ศิลปินดังๆจะมาแสดงที่เวทีกลาง บริเวณเวทีกลาง ก็จะมีกิจกรรมท้องถิ่น ขึ้นไปโชว์ขึ้นไปแสดงให้ได้ชมกันนะทุกคน แล้วสินค้าภายในงานนะทุกคนนะ ก็จะเป็น ของกินของใช้ ที่ทำมาจากพื้นถิ่น จังหวัดสิงห์บุรี ชัยนาทอ่างทอง แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียง ข้อสำคัญช่วงนี้แม้ว่าโควิดเนี่ย จะเป็น โรคประจำท้องถิ่นแล้วก็ตามอ่ะไม่ถือว่าเป็นโรคระบาด แต่ก็ต้องระมัดระวังนะทุกคนนะ การสวมแมส การสวมแมสป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วย เวทีกลาง แต่ชมบรรยากาศ บนสันเขื่อน ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันก่อน ตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณศาลากลาง เก่านะทุกคน ก็มีอายุ ร้อยกว่าปีสองร้อยปีประมาณนั้นนะทุกคน ดูไม่แน่ใจว่าเขาเข้าแถวทำอะไรนะทุกคนนะ แต่ขอพาทุกคนชมบรรยากาศ ด้านหน้าก่อน อ่าไป บริเวณด้านหน้า เลี้ยวขวาไป ก็จะเป็น พื้นที่ชมวิว แล้วก็จัดจัดกิจกรรม จัดออกกำลังกาย แอโรบิกแดนซ์ ก็บริเวณนี้นะทุกคน ไปทุกคนจะพาเข้าไปดูบริเวณงานกัน วันนี้วันแรกก็จะมีพิธี เปิดงานด้วยทุกคนนะ เป็นถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเก่าเส้นดั้งเดิมนะทุกคน ไปไปดูสิ เขาเข้าแถวทำอะไรกัน ลองดูซิโอ้เข้าแถวยาวเหยียดเลย ไปดูซิเขาทำอะไรกัน เขาแจกอะไรเนี่ยโอ้เขามีของแจกด้วยมั้งทุกคน น้ำตาลทรายโอ้ราคาพิเศษยี่สิบบาทต่อถุง จำหน่ายของราคาถูกอ่ะ ในช่องคนมโนรมเราเคยพามาเที่ยวเลยนะทุกคน
สูงนะครับเพราะว่าจะไว้บริเวณถ่ายรูปนะครับเป็นสถานที่
ไปดูบริเวณงานทั่วๆไปก่อน
จะต้องไว้ในการจัดงานนะครับต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้
เขาก็จะมีเก้าอี้เป็นศูนย์เป็นพื้นที่รวมในการที่จะซื้อของมา นั่งกินรวมกัน
ครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านวันนี้เป็นคืนแรกนะครับของในวัน ต้นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับท่านใ
เขาจัดบูธเป็นระเบียบ นะ แล้วก็ไม่คับแคบจนเกินไปเนาะทางเดิน ของกินก็ปกตินะทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปดูพื้นที่ โซนที่เป็นของกินพื้นเมือง ของกินท้องถิ่น นี่เจอสนามเด็กเล่นแหละทุกคน มะพร้าวแตงโม น้ำดื่มน้ำอัดลม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊เพนนะ พาดูทั่วๆไปเนาะ มีพิซซ่าจิ๋วได้สิบบาท เออ เดี๋ยวแวะมา แวะมาซื้อ เอาไว้แก้ม แก้มกับกาแฟ <laughs> หรือนมอุ่นๆนะทุกคน อาคารศาลาเก่าด้านขวามือเนี่ย จะเป็น พื้นที่แสดงของโบราณนะทุกคนนะ มิวเซียม เป็นพิพิธภัณฑ์ก็ได้ของท้องถิ่นจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ไปไปดูเต็นท์เวทีกลางกัน โอ้สวยงามเลยทุกคน
สี่ร้อยหรืออยู่ที่ไหนครับ
โอ้สวยงามมาก ไปดูสิไปไปดูสิ เดี๋ยวสิตรงนี้เขาขายอะไรเนี่ย อ๋อนี่ กุ้งฝอยทุกคน
ทอดจ้า
อ๋อ กุ้งทอดขนมเข่งเนาะ
น้ำเข่งน้ำเทียน
ขนมเข่งอันนี้ขนมอะไรเนี่ย
น้ำเข่งน้ำตาลปี๊บนี่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายเนาะข้าวต้มมัด ขนมเทียนเนาะ โอ้ถั่วลิสงคั่วนะ
สมัยก่อน
ชื่ออะไรนะ
ขนมนมสาว
อันนี้นะโอ้ทำไมบอกขนมนมสาวเลยครับอ๋อทรงอ่ะเข้าใจครับขอบคุณฮะขอบคุณ โอ้ <laughs> แล้วอันนี้ อันนี้ขนมกล้วยเนาะ โอ้เดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวกลับมาดู อันนี้อะไรครับเนี่ย เมลอนเมลอน เมลอนเมลอนเลย ครับเดี๋ยวกลับมาดู อ้าวนี่เป็นพื้นที่ถ่ายรูปทุกคน นักท่องเที่ยวเขาก็ หลายส่วนก็นิยม แต่งแต่งกายย้อนยุคแต่งตัวย้อนยุคอะทุกคน ตรงตรงนี้คืออะไร จุดลงทะเบียน สื่อสารมวลชนเนาะ ระยะนี้งบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ คาดว่าลงไป ทุกภูมิภาคทุกกลุ่มจังหวัดนะทุกคน เมื่อคืนก็กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะ จัดที่อุทัยกลุ่ม สี่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างก็คือกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์แล้วก็อุทัยธานี นี่ เอาละทุกคน เราพาชมงานบรรยากาศทั่วๆไป ยามแดดร่มลมตกนะทุกคนนะ หลังจากวิ่งออกกำลังกายริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ก็พามาดูบรรยากาศ แดดร่มลมตกกันว่าเป็นยังไง เราปิดกล้องตรงนี้ก็แล้วกัน โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ